โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ชาว Free Fire ชาวเกมทุกเกมเนาะวันนี้ก็อยู่กับพี่แล้วผมเคเจ KuJIN นั่นเองวันนี้พี่ก็จะมาในกิจกรรม ตู้ใหม่นั่นเองเป็นตู้อ่า เขาเรียกอะไรสกายวิงป่ะเออสกายวิงมังกรใหม่นั่นเองนะผมเป็นมังกรบลูดราก้อนนั่นเองนะผมแต่ก่อนอื่นก็ฝากกันกดไลค์กด
Okay.
sub กดติดตามให้พี่ด้วยนะผมวันนี้ก็ top up ก็จะเป็น สักนะผมเป็นสักสักขาวอะเออ สุดเท่นะอืม มันก็คล้ายๆสักทองแต่ว่ามันไม่มีแบบ กล้ามหน้าท้องอะ ไม่ใช่กล้ามหน้าท้องแบบสักลายที่กล้ามหน้าท้องอะเออ ถ้ามีแบบ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะผมกระเป๋ากระต่ายนั่นเองอันใหญ่มากเลย <laughs> เว็บสามโคตรใหญ่เลย โอเคอย่าลืมมาเติมกันได้นะผม top up ก็สามวันนะผมกิจกรรม โอเคครับผมเพิ่มเสียงนิดนึง เรามาดูตู้กันดีกว่าครับผม โอเควันนี้เป็นสกายวิงบูดากอนนั่นเองนะผม มีทั้งท่าเปิดตัวแล้วก็สกายวิงแล้วก็ ระเบิด มา โคตรเท่อะดูดิท่าเปิดตัว ท่าเปิดตัวก็จะไว้ใช้เหมือนเราเข้าเข้าไปในตี้หรือว่า ได้ เอ็ม วี พี ตอนชนะเกมนั่นเองนะผม กติกาก็จะเป็น เก้า ยี่สิบเก้า สี่เก้า แปดเก้า หนึ่งห้าเก้า สองห้าเก้า สามห้าเก้า แล้วก็ สี่ห้าเก้า นั่นเองครับผม
Okay.
รวมแล้วก็จะเป็น พันห้า พันหก เพชรนะครับน้องๆทุกคน ก็อย่าลืมมาจัดมาสุ่มกันได้พี่ว่ามันเท่นะเออ ของเดิมก็จะเป็นแบบมังกรหุ่นยนต์นะอันนี้ก็จะเป็นมังกร มังกรตัวจริงไง แต่ มันก็เท่นะพี่ว่าเออ <laughs> พี่ก็มีมังกร อ่าหุ่นยนต์แล้ว แต่ไม่เป็นไร เผื่อฟุกได้มาเออ เอาผมเลือกสองสิ่งออกเหมือนเคย โอเคครับผมครั้งแรก ก่อนไป จังหวะนี้ จังหวะนี้เฮ้ย โอ้โหได้เป็น ระเบิดสับปะรดมานะครับผมนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นั่นเอง เริ่มแรกก็มาเลยล่ะครับน้องๆเป็นสกินระเบิดเออ โอเคครับผมครั้งต่อไปจะเป็นยี่สิบเก้าเพชรจัดมา จังหวะนี้ครั้งที่สองจะเป็นเฮ้ย โอ้โหเลย ได้เป็นกล่องคิดเช่าเอ้ย ตอนนี้เพชรพี่ก็ไม่พอนะครับน้องๆเดี๋ยว พี่ขอไปเติมมานิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกสักครู่นึงครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปเลยโอเคครับผม โอเคครับผมก็มาแล้วนะผม พี่ก็เติมมาอีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดเพชรนั่นเองนะครับ อย่าเปิดไล่เกลือก่อน ชุดนี้ก็อย่าลืมเข้ามาจัดมาสุ่มกันได้นะผมเป็นชุดโกโลโยนั่นเอง มา ครั้งที่สี่สิบเก้า ออกให้หน่อยเออเออโชว์น้องๆไป แบบ ครั้งที่สามก็ออกเลยแบบเนี้ยเออ เอาจังหวะนี้ไม่เอาล่มนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหได้มาแล้วนะผมเป็นผู้พิทักษ์อะไรคอสมิกอะ <laughs> หรือว่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าสกายวิงอะไรแบบเนี้ยเอ้ยน่าจะสกายวิงนะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเป็นเจ้าสกายวิงมังกรบลูดราก้อนนั่นเองนะผมนี่ครั้งต่อไปครับผมเป็นแปดสิบเก้าไงครับผมจังหวะนี้โอ้โหได้เป็นคิตตันมานะครับผม แต่ก็ได้แค่เศษนะครับน้องๆอือ <laughs> โอเคครับผมครั้งต่อไปจะเป็น โอ้โห หมุนขนาดนี้ก็เอาเกลือไปกินเลยอือ เอาแล้วครั้งสุดท้าย โอ้โห โอ้โห เพชรของคุณไม่พอนะครับน้องๆเออ ครั้งต่อไปก็จะเป็นสามห้าเก้า แล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็นสี่ห้าเก้านั่นเอง เพชรพี่ไม่พอเหลือสองร้อยยี่สิบสองแล้ว โอ้โห จุกจัดเลย พี่เข้าใจว่ามันจะออกให้เออ ไปเติมมาน้อยเงี้ย โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวพี่จะหมุนไอ้นี่ก็เกลือเหมือนเคยเออ ไม่มีอะไรดีหรอก ส่วนตัวพี่ ก็น่าจะไม่เอาแล้วเออ เพราะว่าอ่า เนี่ยผมหน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นสกายวิงครับผม ส่วนถ้าเปิดตัวพี่ก็มีแบบอันของหุ่นยนต์แล้วนะ หรือว่าเอาดี มันก็เท่นะพี่ว่าเออมันเท่พอๆกับอ่าเจ้าเมฆปุยเลย <laughs> เจ้าเมฆสีขาวอะเออ ใครสุ่มแล้วก็ออกกี่เพชรหรือว่าออก น้อยกว่าพี่นี่เห็นไหม ของพี่ก็จะเป็นแบบต้ามังกรหุ่นยนต์เนี่ยเออ อันเก่ามันก็เท่อยู่นะครับอืม ถึงจะ อันนี้มันจะเป็นแบบมังกรคุม เอาปีกมาบังกระสุนเฮ้ย นาฬิกาปลุกขอโทษครับผม โอเคครับผมเพชรก็ ไม่พอ ต้องเติมเพิ่มนั่นเอง ถ้าจะเอานะต้องเติมเพิ่มแต่พี่ว่า พี่ไม่เอาละเอ้ย เพราะถ้าพี่เอาอันใหม่อันเก่าก็จะไม่ได้ใช้นั่นเอง
Okay.
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอันเก่านะผม อันเก่า เห็นไหม ไอหุ่นยนต์อ่ะเออมันก็ไม่ได้ใช้นะ เอาไงดีครับ อืม มันก็เท่นะ อันนี้มันจะเป็นมังกรแบบมังกรเป็นสัตว์เลยอ่ะเอออันเก่ามันก็จะเป็นแบบมังกรหุ่นยนต์แบบนี้ อืม ท่าทางนะผม อันนี้ผมเป็นท่าเปิดตัวเห็นไหม อ่า พี่ก็มีอยู่สองอันแล้วนะ เป็นมอไซค์ก็ แล้วก็มังกร ตอนนี้ก็มามอไซค์ก็ไม่ได้ใช้ คิดหนักเลยครับ <laughs> เพชรมันไม่พอจริงๆเออใครสุ่มได้ออกกี่เพชร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาขิงพี่หน่อยละกันเออว่าน้องสุ่มหมดไปกี่เพชร หรือว่าเหมาตู้ไหม <laughs> สำหรับวันนี้พี่ต้องฝากกันกดไลค์ กดซับ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย